วันนี้เรามาตะลุยกินรอบกรุงกันด้วยรถตุ๊กตุ๊ก
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินรอบกรุงด้วยรถตุ๊กๆ บอกเลยว่าเลิศมาก เราเดินทางมายังจุดนัดพบด้วย MRT 3 ย่านทางออก 2 เดินออกมาเลี้ยวขวาก็จะเจอกับพี่ไกด์เราอยู่เลย
หรือว่าใครที่มาทางแก๊ปก็เรียกมาที่หน้าจามจุรีสแควร์ได้เลยค่ะ
อ๋อแนะนำให้เพื่อนๆเดินทางไปถึงก่อนสัก 10-15 นาทีนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มล้อหมุนตอน 1 ทุ่มเลยนะ ร้านแรกที่เราจะไปเช็คอินเลยก็คือ จิ้มจุ่มปลาตุ้มสะพานเหลือง
เป็นร้านอาหารอีสานแซ่บๆแน่นอน
ส้มตำคอหมูย่างมาหมดเลยค่ะ
กินส้มตำคอหมูย่างสดต้มแซ่บร้อนๆเป็นอะไรที่ฟินมาก
ไปต่อกันร้านที่ 2 กันจ้า
ตรงไปย่านบรรทัดทองไปทานข้าวเหนียวมะม่วงร้านแม่จิ๋มพร้อมกับผลไม้ล้างปากกันค่ะ
เย้ อันนี้เป็นยำส้มโอนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราวันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วงเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ นี่นะคะมะม่วง ฉ่ำมากทุกคนคือแบบกินแล้วคือมันหวานมันกำลังดีเนาะ
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรงต่อไปที่เยาวราชได้เลย
เราจะไปกินขนมเบื้องกันแบบกรุบกริบเลยเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ เดินทางมาถึงเยาวราชแล้ว คือ feel ดีมาก ตอนนี้เราก็มาทานขนมเบื้องกันนะคะ แล้วก็มีขนมบ้าบิ่นด้วย
อร่อยมากกรอบมากค่ะทุกคน
จากนั้นไปต่อกันที่ร้านที่ 4 กับร้านแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ้าดังที่ได้รางวัลมิชลิน 5 ปีซ้อนเลยนะ
อันนี้เราก็จะผัดด้วยเตาถ่าน เราใช้เตาถ่านแบบนี้เลยค่ะ เป็นไม้โกงกางกากี้
บอกเลยว่าหอมมากตัวคั่วไก่หอมแบบสุดๆเลย
นี่ต้องอีทแบบนี้เลยอย่างนี้ให้เราได้ทาน
อร่อยมากอร่อยสุดๆหอมมาก
ใช่
แล้วคือรู้เลยว่าทำไมได้มิชลินอ่ะพี่กิ๊ก
ทานคั่วไก่กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปชิลกันต่อกันที่ร้านสาราอรุณกันค่ะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ feel ดีมาก เพราะเราเห็นวิววัดอรุณแบบชัดๆเลย ซึ่งเราจะเดินขึ้นไปยัง Eagle Nest Bar ค่ะ ที่เป็นบาร์ rooftop บนร้านอาหาร พร้อมกับเครื่องดื่มอย่างน้ำพันให้คนละ 1 แก้วค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะดื่มแบบมีแอลหรือ No L ทางทัวร์เขาจะเตรียมมาให้เลือกทั้ง2อย่างนั่นเองค่ะ
ชมวิวสวยๆ วัดอรุณแล้วก็จิบน้ำฟินๆ เป็นอะไรที่แบบ feel ดีมาก
ส่งท้ายมื้อดึกกันที่ปากคลองตลาดไปทานไก่แดงหมูปิ้งปิดท้ายทริปกันได้อย่างสวยงามเลยค่ะ
อันนี้เขาก็จะพาเราเดินเที่ยวปากคลองตลาดนะคะ แล้วก็มีกิมมิกน่ารักน่ารักแบบให้เราพับดอกบัวแบบนี้ด้วย
เรียกได้ว่าเป็นทริปตะลุยกินที่สนุกสุดๆไปเลยค่ะ และเพื่อนๆคนไหนอยากไปตะลุยกินรอบกรุงสนุกๆแบบเราก็สามารถทักข้อความมาได้เลยนะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 ทุ่มในของทุกๆวันเลย